อาคารที่ดีเนี่ยจะต้องไม่มองแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ต้องมองมิติของผู้ใช้อาคารและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ คอร์สนี้มีชื่อว่า คอร์สถอดรหัสเปลี่ยนทุกอาคารเป็นอาคารเพื่อความยั่งยืน Step by Step Guide to Green Building Retrofits ผมศาสตราจารย์ดร.อรรจน์ เศรษฐบุตร ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีส่วนร่วมในการทำให้เกิดความยั่งยืนได้ และวงการอาคารเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างมากเลยครับเรามีคำว่ามาตรฐานอาคารเขียว Green Building แล้วก็มาตรฐานที่เกี่ยวกับเรื่อง Well-being นะครับ ในเรื่องของ Green Building เนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานในนานาชาติเช่น LEED นะครับซึ่งมาจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็มาตรฐานของไทยก็คือ TREE ของสถาบันอาคารเขียวไทยนะครับส่วนของอาคารเพื่อสุขภาวะเนี่ยเราก็มีมาตรฐาน WELL นะครับของนานาชาติ Fitwel ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็จะมีเกณฑ์เรียกว่าสุขนะครับของสถาบันอาคารเขียวไทยด้วยครับมาตรฐานของความยั่งยืนนะครับเราคงคิดว่าคงเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงาน การประหยัดของวัสดุก่อสร้างนะครับ การประหยัดน้ำ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ แล้วมาตรฐานใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับมาตรฐานของอาคารส่งเสริมสุขภาวะนะครับ ร่างกายเราเนี่ยก็แรกๆเลยเราต้องการอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ เพราะงั้นอาคารที่มีอากาศบริสุทธิ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญของมาตรฐานการส่งเสริมสุขภาวะนะครับ แต่ก็มีจุดอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของแสงสว่างธรรมชาติ เรื่องของการมีพื้นที่สีเขียว เรื่องของการใช้วัสดุที่ปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็รวมถึงสารเคมีต่างๆที่ใช้ในการจัดการบริหารอาคารอาคารเพื่อความยั่งยืนนะครับ ก็จะมีส่วนในการลดการใช้พลังงานนะครับ มากกว่าอาคารทั่วไปนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เรื่องของการทำให้เกิด Net Zero Carbon ต่างๆเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จริงครับเรื่องคุณภาพอากาศภายในของอาคารส่งเสริมสุขภาวะเนี่ยจะเน้นเรื่องของ 1 ก็คือว่ามีการนำอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกเข้ามาอย่างเพียงพอนะครับสำหรับจำนวนคนที่อยู่ในอาคาร แล้วอากาศภายนอกที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องมีการกรองนะครับ เพราะว่า pollution ข้างนอกเรามีปัญหาเยอะมากนะครับในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับ แล้วก็เรื่องนอกจากนั้นก็คือว่าการบริหารจัดการอากาศภายในเนี่ยก็ต้องดูว่ามีเรื่องของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงเกินไปหรือเปล่านะครับ มีปริมาณสารพิษเกิดเจือปนในอาคารมากเกินไปหรือเปล่า คุณจะได้เรียนรู้หมวดต่างๆของมาตรฐานในการที่จะเปลี่ยนอาคารให้เป็นอาคารที่มีความยั่งยืนและมีสุขภาวะที่ดีได้ คุณจะได้เรียนรู้ปัจจัยสำคัญ ที่มีผลต่อการปรับปรุงอาคารเดิมให้มีประสิทธิผลมากที่สุด ถ้าคุณมีอาคารเดิมที่ต้องการปรับปรุงให้เป็นอาคารที่มีความยั่งยืนและมีสุขภาวะที่ดี คุณจะต้องเข้าใจเกณฑ์มาตรฐานที่นำไปสู่การปรับปรุงอาคารให้มีประสิทธิภาพที่มากที่สุด
ถ้าคุณเป็นทีมงานเจ้าของอาคาร หรือเป็นผู้ออกแบบ หรือเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการใช้งานอาคารปัจจุบันที่มีอยู่ คอร์สนี้จะทำให้คุณเข้าใจมาตรฐานต่างๆ ทำให้คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอาคารเดิม ให้ได้รับรองมาตรฐานตามที่คุณต้องการ มาเรียนคอร์สนี้กันครับ